เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนที่เผลอกดเข้ามาดูกันในช่วงวันสงกรานต์และไม่มีคลิปที่จะดูหรือว่าว่างอะไรก็ตามแต่นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Stardew Valley นี่เป็นครั้งแรกในช่องที่ไม่ได้ลง League of Legends แล้วก็คาดว่าจะเล่นไอซีรีส์เนี้ยยาวๆ เล่นยาวจนเบื่อเลยแล้วกัน ขอเกริ่นคร่าวๆก่อนเลยว่าเกมเนี้ยผมเคยเล่นมาแล้ว แต่เหมือนจะยังเล่นไม่จบ แล้วก็เล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วย แปลอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ไม่ค่อยเก่งครับ ก็เลยไปหามอดภาษาไทยมาลงแล้วก็ลองเล่นดู แล้วเราก็จะเริ่มสร้างตัวละครกันเลยแล้วกัน ชื่อนะฮะ แน่นอนอยู่แล้ว IanU ครับผม ถ้าใครอ่าน IanU นี่คือไปอ่านใหม่เลยนะครับ IanU Farm ของที่โปรดปราน เอ่อ เอาแมวแล้วกัน จะได้ไม่ยาก เสื้ออันนี้ ตาสีดำนะ ผม ผม ผมที่เป็นผมอยู่บนหัวที่ไม่ใช่ผม สีฟ้าๆหน่อย ฟาร์มผมคิดว่าน่าจะเล่นเป็นอันนี้นะ เพราะว่า เท่าที่ไปลองอันสุดท้ายมา คือมันวางสปริงเกอร์ไม่ได้อะครับ เล่นลำบาก ลำบากมาก บทนำหลายๆคนน่าจะ น่าจะเคยอ่านเคยเห็นกันมาเยอะแล้ว ผมจะข้ามนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดิน ของขวัญจากเทศมนตรี โอเค โอเค เฮ้ย มีห้าร้อยโกแนบมาจากมอดภาษาไทยด้วยเนี่ย โอเค เริ่มมา คงไม่ต้องสืบนะครับ ว่าต้องทำอะไร ขุดดิฮะ ขุดหินครับ ขุดครับผม ขุดไปดิ เคลียร์พื้นที่ฮะ วันแรก ไม่ต้องทำอะไรเลย เอ๊ะ หรือว่าต้องทำวะ เกมนี้วันแรกต้องทำอะไรวะเนี่ย เนี่ยแหละ ทำเท่าที่รู้ก่อนแล้วกัน ลืม ลืมจริงจังด้วย ต้นนี้ปล่อยไว้ก็ได้ เผื่อมาตัดรอบหน้า ปลูกก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ แต่อยากได้ไอ้ก้อนหินพวกเนี้ย ปลูกมันข้างหน้านี่แหละ มา อุ๊ย กดผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทำไมปลูกได้ไม่สวยเหมือนคนอื่นเลยวะ งงว่ะ งงตัวเองว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โตไวๆนะพวกมึงทั้งหลาย ตัดนานจัง ทำข้างบ้าน ข้างบน เวยก็คล้ายๆแมปที่เคยเล่นมา แต่คิดว่าอันนี้สวยกว่าอันข้างล่างสุดเยอะเลย ไม่เดี๋ยวตอนนี้กูทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ คือวันแรกเราต้องทำอะไรครับ คิดไม่ออกเลย ผมต้องทำอะไร ผมต้องทำอะไร เอ้ย จำได้แหละ เหมือน เหมือนต้องไปคุยกับชาวบ้านหรือเปล่า ใช่ไหม คุยกับใครเนี่ย อีกเจ็ดวันเป็นวันเกิดของเลวิส ท่านนายกของเรานั่นเอง กระเป๋าเท่าไหร่ กระเป๋าสองพัน ไม่รู้นะครับว่าคนเขาซื้ออะไรกันต้นเกมแต่ผม กดอันแพงสุดมาเลยแล้วกัน หมด หมดตังค์ เฮ้ย ลืมคุย ลืมคุยกับคนในหมู่บ้าน คุยแป๊บ มีแอร์ ข้างในมีไหม ข้างในมีไหม ข้างในมีคนไหม ไม่มีคนอยู่แล้วครับ ไม่มีคนอยู่แล้ว คุยขยะไปหนึ่งที ไม่ ช่องเก็บของเต็ม ทิ้ง ทิ้งแท็บเลย สวัสดีครับป้าอีเวอร์ลิน จอร์ดด้วย คุณจอร์ด นี่ใครนะ อเล็ก สวัสดี สวัสดีได้นักเลงมาก สวัสดีเลีย กลับบ้านก่อนนะ ครับกล่องกันดีกว่า รู้สึกว่าช่องเก็บของมันเต็มไวมากเลยอะอืม ไม่รู้ว่าสปริงเกอร์มันขนาดเท่าไหร่อะลืม ผมลืมแบบลืมจริงจังอะทุกคน งั้นเอาเป็นว่ายังไม่ต้องคราฟแล้วกันสปริงเกอร์ ใส่อย่างนี้เลย ครับกล่อง กล่อง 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 ใช้ห้าสิบไม้ ไม่ Energy จะหมดแล้ว ไม่จริง ทิ้งของก่อนละกัน ขอวางกล่องก่อน ผมว่ากล่องเนี้ยอาจจะได้ใช้ยาวอะ เพราะฉะนั้นผมจะหาที่วางสวยๆ ตรงไหนดีวะ งง อืม ตรงนี้แล้วกัน สวยสุด มั้ง สวย สวย สวยแหละ เออ เออ สวย สวย เหมือนจะต้องนอนเลยแฮะ วันแรก ทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเลย โอเค วันแรกก็คงต้องหมดแค่นี้ วันที่สอง รุ่งเช้าวันใหม่ที่มาพร้อมกับจดหมายยังไม่อ่าน อ่านเลยแล้วกัน ลุงวิลลี่บอกให้เราไปเอา เบ็ดตกปลานะครับ ที่ชายหาด ซึ่ง เฮ้ย แมป ชอบแมปนี้วะ แมปมันดูสวยกว่า ไอแมปสุดท้ายอะ ชอบวะ ตรงนี้นะครับที่เราต้องไป แต่หารู้ไหม ก่อนจะไป คุยกับคนอื่นก่อนดีกว่า โอเค รดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยว หลงแมป เดี๋ยวก่อน ข้างล่างต้องมีทางดิ เอ้า อันนี้มันไม่มี อันนี้มันที่ตกปลา ทางนี้ชัวร์ ทางนี้ นี่ไง เจอแล้ว ชัวร์ เปิดเก้าโมง เอาละครับ สำหรับคน คนที่ไม่รู้นะครับ ผมจะบอกว่า ผมเป็นสายตกปลาครับ คือ คือถ้าแม่งได้เบ็ดมาเนี่ย ทั้งวันอะทั้งวันบอกเลย สคริปต์ เอ่อ ฉากให้เบ็ดตกปลา เราได้เบ็ดไอ้นี่มาละ เบ็ดไอ้ แบมบู แบมบู ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ผมบอกเลย ทั้งวันอะทั้งวันตกปลาเนี่ยทั้งวัน ขอให้บอก ขอให้บอก ไม้สามร้อย เฮ้ย พูดผิด อ้าว ได้สมุด อันนี้คืออะไรวะ ลืม เอ้า มันไปอยู่ตรงไหน มันไปอยู่ตรงไหน เอ้า เอ้า เออตะกี้ผมไม่รู้ว่า Lost Book มัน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 ไปอยู่ไหนอะคือถ้าใครรู้คอมเมนต์คอมเมนต์บอกทีนะครับ ไม่รู้จริง ไม่รู้จริงอันเนี้ย ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนาน ไม่รู้จริง ไม่รู้จริง จะว่าไม่ได้นะ จะว่ากันไม่ได้นะ อย่างเงี้ย ว่ากันไม่ได้นะ ไม่รู้จริงๆอะ ก็ไม่ได้เล่นนานอะกลับบ้านเรา บ้านที่ เอ่อ ยังไม่มีอะไรเลย เก็บเก็บ อันนี้ เอิ่ม ทิ้งอันนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะยังไม่ได้ใช้ เคลียร์ของในกระเป๋าเสร็จแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ตัดไม้ต่อแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ตัดไม้ อุ้ย ไม่จริง ยังตัดต่อไม้อันใหญ่ไม่ได้ รู้ไหมว่ามันรก สายแต่งบ้านอย่างเราไม่ถูกใจสิ่งนี้ ฟาร์มยังกับเกม อาร์ พี จี อะตอนเนี้ย ก็คือแบบตัดไม้อย่างเดียวเลย เออ เกม เกมนี้มันมีคนหนึ่งเว้ยทุกคน คือไอเกมเนี้ยมัน มันมีคนหนึ่งเว้ยที่ผมแบบอยากตีสนิทสุดๆอะ แต่ แต่ แต่แม่งแบบ ตีสนิทสุดแต่ไม่อยากแต่งงานสุดเหมือนกันอะทุกคน ผมให้ทายอะ ผมให้ทาย ผมให้ทายว่าเป็นใครฮะ คือคนคนนั้นอะผมจะใบ้ให้ว่าเขาทำซาชิมิได้เว้ยทุกคน เขาทำซาชิมิแล้วก็สอนเราทำแบบทำที่ตกปลา แล้วแบบผม ผมชอบตกปลาไง เออ แล้วก็แบบชอบกินซาชิมิอ่ะ อ่า ทุกคนอาจจะคิดออกแล้ว ใช่ครับ ที่ทุกคนคิดออกตอนนี้ก็คือคนนั้นแหละฮะ ที่ผมจะไม่บอกชื่อคือผมผมจำชื่อไม่ได้ ใช่ครับจำจำไม่ได้ครับ ลุงที่ตั้งแคมป์ไฟอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ลุงลุงคนนั้นอ่ะ ลุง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  ลุงปะวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง คนนี้คนนี้คนนี้ ลีนัทอ่าใช่ผมคือ ถูกใจสุดแล้วคนนี้ แต่แต่แต่ก็ไม่อยากแต่งงานด้วยสุดเหมือนกัน เอาจริงเรามาเดินเล่น เก็บของ ตามทางก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อ เผื่อได้ไปขาย ขายอีกแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว เอาจริงเกมนี้ผมจำได้ไม่กี่คนหรอกที่เป็น เอ็น พี ซี อ่ะ มี โรบินมั้งที่ผมจำได้ดีสุด แบบ โรบิน ใช้บ่อยอ่ะ ผมผมใช้บ่อยอ่ะ แบบสร้างบ้านอะไรเงี้ย เออ ที่เหลือก็ จำจำไม่ได้นะ ที่ที่ที่เหลือจำไม่ได้ละ วันที่สอง เราก็หมดแค่นี้ เหมือนตัดไม้อย่างเดียวเลยอะแล้วก็ไปเอาเบ็ด วันที่สามในฤดูใบไม้ผลิ เด็ดโก ฝนตกด้วย เราไม่ต้องรดน้ำ ฝนตกอย่างนี้คือ คือมีข้อดีอะไรฮะ ติ๊กตอก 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 อ่า ปลาไง ตกปลาไง คุยขยะด้วย หนึ่งที แล้วก็คุยไปสองที แล้วก็คุยไปสามที โอเค โคตรเกลือ สวัสดีวิลลี่ ลุง ลุงแกพูดอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่าฝนตก หรือว่าแบบ ช่วงเวลาอย่างเงี้ย ต้นเดือนอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี เอ่อ วัยรุ่นอย่างเรามาเดินตกปลาหรือไง <laughs> ลุง ลุงเขาว่ามางั้นอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก่อนตกเดี๋ยวผมลืมทุกคน ทุกคนผมลืม ผมลืมไป ตอนนี้น่าจะโดนด่าแล้วว่าแบบ พี่พี่พี่ ทำไม ทำไมพี่มาตกปลาเลย พี่ยังไม่มีเหยื่อเลยนะ ผมขอโทษครับ จำไม่ได้ครับ ขอโทษครับ หลายคนก็คงบอกว่า พี่ เอ้า แล้วไหนพี่บอกว่า เอ่อ พี่เป็นนักตกปลามือหนึ่ง ใน Stardew ใช่ครับ แต่ลืมครับ ทุกคนลืมกันได้ครับ อะไรวะ งง งงตัวเอง ทุกหลังเปิดเก้าโมงหมดเลย แล้วจะให้ไปที่ไหน ซาลูนก็ยังไม่เปิด ผมจำได้ตะกี้หลังนี้แปดโมงครึ่ง นายกอของเรา เอาล่ะ quest ไปสิบสามคนแล้ว ขาดใครวะ ขาดโรบิน เอ่อ ไอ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 คนอยู่ในเหมืองอะ คนอยู่ในเหมือง แล้วก็โรบิน แล้วก็ น่าจะบ้านหลังเนี้ย ยัง ยังไม่ได้เข้าเลย เอ้า ไม่มีคนหรอ บ้านหลังนี้ไม่มีคนหรอ ไม่ ไม่มีใครอยู่เลย มาเสียเที่ยววะเนี่ย อีกหลังหนึ่ง ผมว่าหลังเนี้ยต้องมีชัวร์ หลังนี้มีชัวร์ What? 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 ไอ ไอแซม อะไรนะ เป็นเด็กดีอะไรนะตะกี้ วินเป็นเด็กดี แต่ควรให้เขาใส่ใจกับการศึกษาอีกหน่อย จากเพนนี เฮ้ย อย่างนี้ผมก็คุยกับมันไม่ได้อะดิ เอาล่ะ ผมว่าเรามาเริ่ม quest นี้เลยแล้วกัน ผมหาคนนานแล้ว ขาดอีกสิบสี่คน สิบสี่คนนี้รวมพ่อมดไหมวะ คนนี้น่าจะทักไปแล้วนะ หรือเปล่าวะ ทักไปไม่เป็นไร ทัก ทักอีกรอบ โอเค กูทักคนเดิม อืม ไปดูบ้านพ่อมดหน่อยแล้วกัน เพราะว่า พ่อมดอาจจะรวมใน quest ว่ะ ผมจำไม่ได้ ไม่รู้เลยเลย เหมือน เหมือนเป็นมือใหม่อะตอนเนี้ย ผมเล่นเหมือนมือใหม่อะ เอ้า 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 อ๋อ ข้างบน นึกว่ามาผิดทาง ผมขอโทษครับ ลืมครับผม จำอะไรไม่ได้ครับ เราต้องทำ quest อะไรก่อนอะถึงจะมาบ้านพ่อมดได้ จำไม่ได้เลยแฮะ เสียงอะไรอะ เสียงเหมือน ผีจะหลอก ผอกจะหลี ผวนทำไมวะ จะเที่ยงแล้ว เอาจริงๆนี่ผมเดินไปบ้านพ่อมดอะคือผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันล็อก แต่ว่าผมแค่เดินไปเฉยอะไรอย่างงี้ คือ คือ คือรอ รอซาลูนไง รอซาลูนแบบว่าเปิด เปิด เปิด เออ รอซาลูนเปิด เออ ก็เลยแบบเดินเล่นหาของเก็บอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่มีคน ไม่มีคนเลย แอบเข้าแม่ง นิสัยไม่ดี มีใครอยู่ไหม ไม่มีด้วย คือทั้งซาลูนมีคนเดียว อาจจะต้องมาตอนกลางคืนอะ ทุกคน อาจจะต้องมาตอนกลางคืนว่ะ เนี่ย อันเนี้ย ชอบสุดแล้วในบรรดา ของที่เพิ่ม energy ในเกมนี้ รวมถึงในโลกจริง เอ้า มันปิดวันพุธ บ้านปีแอร์ปิดวันพุธ ผมรู้แล้วผมจะไปหาใคร ผมไปหาโรบินดีกว่า นี่การเดินแบบสะบัด สะบัดผม สะบัดผม คุยครับ คุยหมดครับ นักวิทยาศาสตร์ครับผม ดิมิเทียสคุง เอ้ย โอ้โห ผมเข้าไม่ได้ ไอเซบาสเตียนที่ ทุกคน ชอบ ชอบกันหรือเปล่า เหมือนวันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ เฮ้ย แต่แต่แต่ เอานี่ให้ ให้รีนัทหน่อยแล้วกัน เอาของให้รีนัท นี่นี่โคตรเหลี่ยม บัฟอยู่คนเดียว ให้ของขวัญคนเดียว คนอื่น คนอื่นนี่คือยังไม่ได้อะไรเลย อืม ผมว่าวันที่ฝนตกอย่างเงี้ย แล้วเราไม่มีเหยื่อใช่ไหม ตัดต้นไม้กันดีกว่า <laughs> กลับมาตัดต้นไม้อีกแล้ว ไม่ อย่าตกลงไปนะ ทุกคนอาจจะเบื่อกันหน่อยนะครับ ช่วงแรกๆ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ เร้าใจ คือ มันก็มีแค่ตัดต้นไม้ครับ ตัดต้นไม้ รดน้ำ ตัดต้นไม้ รดน้ำ ตัดต้นไม้ รดน้ำ วนไป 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 โอเค โอเคเลย เอ้า มันไม่ได้ล้มไปทางนู้นหรอ อุตส่าห์วิ่งมาตัดอีกทางหนึ่ง เอ๊ะ รอบนี้ รอบนี้ต้องได้ละ รอบนี้ต้องเอียงมาทางนี้ เอ้ย โอเค Energy หมด เจอกันวันพรุ่งนี้ เอ้ย เดี๋ยว ไม่ ทำไม ผักหายไปตัวหนึ่ง ต้นหนึ่งละกัน ไม่ใช่ตัว ไม่ โอเคฮะ วันนี้ โอเค level up พอดี เอาเป็นว่า คลิปนี้ขอค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันคลิปถัดไป อาจจะมาอีกทีก็สัปดาห์หน้า